นักเรียนตารางอันนี้ไม่ต้องลอกแล้วนะครูเอาครูเอาทั้งสองการทดลองนี่มารวมกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนสังเกตดูหนึ่งอันนะคะนักเรียนดูอันนี้ไม่ต้องลอกนะเพราะว่าก็จากทดลองเมื่อกี้นะทั้งสองครั้งเราครูเอามา ต่อกันนะคะนักเรียนดูหนึ่งอันนี่ขนาดของแรงสองนิวตัน ทิศทางทิศทางเป็นไงคะไปทางเดียวกับแรงนะคะต่อไปสองอัน หนึ่งนิว หนึ่งนิวตันนะคะสองอันนี่ขนาดของแรงหนึ่งนิวตันหนึ่งนิวตันนี่ก็คือเท่ากับสองอันมา รวมกันใช่ไหมหนึ่งอันหนึ่งนิวตันสองอันก็ เท่ากับสองเพราะฉะนั้นทิศทางทางเดียวกับแรงนะคะแต่พอเราทำสามสิบองศานักเรียนดู พอทำมุมสามสิบองศา หนึ่งจุดห้า นิวตันทิศทางเป็นไงไม่ทางเดียวกันแล้วนะคะลากไปคนละทาง นะคะ ทีนี้เรามาดูสองอันถ้าทำมุมเล็กลง เล็กลงออกแรงน้อยลง ไม่ทางเดียวกันแต่ถ้าทำมุมหกสิบ หนึ่งจุดเจ็ด นิวตันนะคะแต่นักเรียนทดลองเท่าไหร่เมื่อกี้ หนึ่งจุดแปด ก็ไม่เป็นไรไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ทางเดียวกับแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า ปริมาณเวกเตอร์เรามารวมกันเลยได้ไหม ไม่ได้รวมได้กรณีเดียวคือ ขนานกัน ใช่ไหม ขนานกันเอามารวมได้เลยแต่ พอไม่ขนานกันนักเรียนดูค่าตั้งหลายค่าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำค่า ห้าสิบองศาก็คง ห้าสิบองศาต้องน้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหม นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะหรือทำมุมสิบองศานักเรียนก็คง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็จะลดหลั่งกันไป เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าเราไปดูนะคะแต่นักเรียนดูถ้าลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงที่ไม่ขนานกันสองอันนะคะ นี่จำไว้นะกรณีที่ไม่ขนานกันเราจะพบว่าผลรวมของแรงจะไม่เท่ากับเมื่อลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงที่ขนานกันสองอันนะคะ นั่นแสดงว่าถ้าไม่ขนานกัน จะต้องออกแรงมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรา จะลาก อะไรก็ตามนะคะนักเรียนถ้าต้องการให้ผ่อนแรงเราต้องไปทุกคนไปทิศเดียวกันนะคะถ้าไปคนละทิศนักเรียน ทำให้ออกแรงมากนะคะ ตามทันไหม นักเรียนคิดตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าการรวมแรงนะคะนักเรียนหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวไม่ขนานกันเข้าด้วยกันนะคะจะไม่สามารถที่จะรวมเฉพาะขนาดของแรงได้โดยตรงนะคะเหมือนกับปริมาณสเกลาร์นะคะ ปริมาณสเกลาร์อย่างชัดชายสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ พานุเดชสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนนี้บวกแล้วก็จะได้ สามร้อยนะคะ แต่ปริมาณเวกเตอร์ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูทิศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนข้อความนี้ทำความเข้าใจด้วยนะคะ ทำความเข้าใจว่า ลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงที่ไม่ขนานกันนะคะสองอันเราจะพบว่าผลรวมของแรงจะมีค่าไม่เท่ากับเมื่อลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงที่ขนานกันสองอันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยการลาก ถุงทรายหรือกระสอบปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราต้องการออกแรงน้อย เอาเพื่อนมาช่วยหลายคนแต่ต้องออกแรงไปในทาง ทิศเดียวกันถ้าไปคนละทิศนักเรียนจะต้องออกแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่านะคะแสดงว่านักเรียนการรวมแรงหลายแรงนะคะที่กระทำต่อวัตถุในแนวไม่ขนานกัน ก็คือไม่ไปทางเดียวกันนะคะไม่ขนานกันเข้าด้วยกันจะไม่สามารถที่จะรวมเฉพาะขนาดของแรงได้โดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าการรวมแรงนะคะนักเรียนหลายแรงนะคะที่กระทำต่อวัตถุในแนวใหม่ในแนวที่ไม่ขนานกันนะคะเข้าด้วยกันจะไม่สามารถที่จะ รวมเฉพาะนะคะนักเรียนรวมเฉพาะขนาดของแรงได้โดยตรงนะคะ เอาต่อไปเสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองตอบคำถามนี้ดูนะคะว่า นักเรียนแสดงว่าการรวมแรงนะคะหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวไม่ขนานกันนะคะก็คือไม่ไปทางเดียวกันไปคนละทางนะคะ จะไม่สามารถที่จะรวมเฉพาะขนาดของแรงได้โดยตรงนะคะ เสร็จแล้วตอบคำถามนี้ดูถามว่าค่าของแรงนักเรียนค่าของแรงที่ใช้ลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงหนึ่งอัน กับผลรวมของแรงเมื่อลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงสองอันในแนวขนานกันมีขนาดและทิศทาง เหมือนกันหรือไม่ตอบได้ไหมเปิ้ลตอบดูตอบได้ไหม ตอบว่าไงคุณนักเรียนอันนี้ ค่าของแรงที่ลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงหนึ่งอันกับผลรวมของแรงเมื่อลากถุงทรายด้วยเครื่องสปริงสองอันในแนวขนานกัน ขนานกันเป็นไง มีขนาด เท่ากัน เพราะฉะนั้นลากขนานกันนักเรียนก็จะมีขนาดเท่ากันแล้วก็มีทิศทางเดียวกัน ไม่งงนะ ต่อไป เอาถามอีกคำถามหนึ่งถามว่า ถามว่าผลรวมของแรงเมื่อลากถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงสองอัน ในแนวขนานและไม่ขนานมีขนาดเท่ากันหรือไม่ ไม่เท่ากันในแนวขนานกับไม่ขนานจะมีขนาด ไม่เท่ากันนะคะนักเรียนจะมีขนาดไม่เท่ากันแล้วก็ทิศทางต่างกันด้วยไปคนละทิศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะสรุปว่าผลรวมนักเรียนสรุปว่าผลรวมค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงสองอันนะคะจะเท่ากับค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงหนึ่งอันเมื่อเครื่องชั่งสปริงขนานกันนะคะ แต่ถ้าเครื่องชั่งสปริงสองอันนักเรียน ทำมุมกันผลรวมค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงสองอันจะไม่เท่ากับค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงหนึ่งอันนะคะ นักเรียนเสร็จแล้วยังคะ นักเรียนถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะมาดูศึกษาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการรวมแรงนะคะการรวมแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นเขาจะมีวิธีรวมอย่างไรเพราะฉะนั้นเราจากการที่เราทดลองแล้วจะเห็นว่าถ้าไม่ขนานกันเราจะเอาตัวเลขนั้นมารวมกันไม่ได้เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะ